สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรอบรู้ข่าวบัตรคนจนเงินเกษตรกรอัปเดตข้อมูลข่าวสารครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน รายละเอียดเรื่องนี้นะครับมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่รายใหม่นะครับหลายท่านนะครับรู้แล้วหลายท่านยังไม่รู้ก็สอบถามกันมาเรื่อยๆแอดมินจะมาเล่ารายละเอียดแล้วก็ทำให้เข้าใจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คือเรื่องของการใช้บัตรประจำตัวประชาชน แบบสมาร์ทการ์ดของเราเนี่ยนะครับที่ทางรัฐได้แจ้งว่าจะต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนในการใช้จ่ายสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่ซึ่งจะเริ่มขึ้นตั้งแต่เดือนเมษายน 2566 แต่เดี๋ยวก่อนนะครับสามารถเปิดใช้สิทธิ์รอบแรกได้เพียงบางกลุ่มเท่านั้นนะครับก็คือกลุ่มที่ยืนยันตัวตนผ่าน ตั้งแต่ช่วง ระหว่างวันที่ 1 มีนาคมถึง 26 มีนาคม 2566 จะเป็นกลุ่มแรกครับที่สามารถที่จะเปิดใช้สิทธิ์บัตรคนจนรายใหม่ได้นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2566 มีเงินอะไรเข้าบ้างเนี่ยนะครับแอดมินได้ทำคลิปเอาไว้ ตั้งแต่ เนิ่นๆแล้วนะครับก็หาดูได้ ในช่องนะครับทีนี้นะครับสำหรับในรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการใช้บัตร ประจำตัวประชาชนในการใช้สิทธิ์บัตรคนจนรายใหม่นี้นะครับ มีรายละเอียดก็คือ หลายท่านสอบถามมาว่าใช้กดเงินสดได้ไหม แอดมินขอชี้แจงอย่างนี้นะครับ สำหรับบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดเรายืนยันตัวตนเสร็จแล้วเนี่ยนะครับทางธนาคารเขาจะมีในเรื่องของระบบชิปแล้วทางรัฐเนี่ยนะครับจะดำเนินการโอนสิทธิสวัสดิการเข้า บัตรประชาชนของเราให้เรานำไปใช้จ่ายแทนเงินสดย้ำให้เรานำไปใช้จ่ายแทนเงินสดก็คือสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่กดเงินสดไม่ได้นะครับสามารถใช้บัตรประจำตัวประชาชนในการใช้เลยไม่ว่าจะเป็นรูดซื้อของค่ารถโดยสารสาธารณะส่วนลดต่างๆนะครับสามารถดำเนินการด้วยการใช้บัตรประจำตัวประชาชนของเราแบบสมาร์ทการ์ดใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามเงื่อนไขที่รัฐกำหนดได้เลย ทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราจะนำบัตร ประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดของเราไปกดที่ตู้ ATM กดเงินสดออกมาเนี่ยทำได้หรือไม่รหัสที่ได้มาเป็นยังไงนะครับเรื่องนี้ขอชี้แจงว่าทำไม่ได้นะครับบัตรประจำตัวประชาชน จะนำไปกดที่ตู้ ATM ไม่ได้ส่วนรหัสนะครับที่ตอนยืนยันตัวตนเนี่ยมันเป็นเรื่องของรหัสใช้บัตรประจำตัวประชาชนในการที่จะยืนยันการซื้อของต่างๆนะครับหรือจ่ายส่วนลดอะไรต่างๆนะครับไม่เกี่ยวกับเรื่องของการใช้เป็นรหัสตู้ ATM 6 หลักไม่ใช่นะครับอันนี้ขอชี้แจงเลยว่าทำไม่ได้บัตรประจำตัวประชาชนของเราจะนำไปกดเงินสดที่ตู้ ATM ไม่ได้นะครับต้องเป็นบัตร ATM นะครับ ทีนี้นะครับถ้าเกิดว่าทำไม่ได้เนี่ยถ้าเป็นสิทธิ์เงินสดจะต้องทำอย่างไร สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่รายใหม่ในครั้งนี้นะครับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นรอบใหม่เนี่ยนะครับจะมีสิทธิ์เงินสดอยู่บางสิทธิ์นะครับที่จะต้องดำเนินการผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับนี่คือวิธีการรับเงินสดย้ำถ้าเกิดว่าเราจะเอาเงินสดจากสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่เป็นไปตามเงื่อนไขที่รัฐกำหนดสิทธิ์ไหนที่เป็นเงินสดรับเงินสดได้จะต้องนะครับ ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นนะครับถึงจะได้รับเงินสดโดยที่รัฐนะครับจะโอนเงินเข้าหมายเลขพร้อมเพย์ ที่ผูกบัญชีธนาคารกับบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ บัญชีธนาคารเราธนาคารอะไรก็ได้ครับใช้ผูกพร้อมเพย์นะครับแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนรัฐจะโอนเข้าหมายเลขพร้อมเพย์ที่เป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราไหลลงไปที่บัญชีที่เราผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชน ธนาคารอะไรที่เราผูกเอาไว้ เงินก็จะไปโผล่ตรงนั้นแล้วเราก็ใช้บัตร ATM ไปกดเงินสดหรือ นำบัญชีธนาคารของเราไปถอนเงินสดได้นั่นเองนี่คือวิธีการรับเงินสดจากสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่นะครับ ซึ่ง มันก็จะมีบางสิทธิ์ที่ได้เงินสด นะครับแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่มีเงินสดในหลายๆคนนะครับอาจจะยังไม่ได้เงินสดนะครับก็รอโอกาสหน้านะครับซึ่งอาจจะมีในส่วนของเงินสดมาเพิ่มเติมอย่างเช่น รัฐนะครับช่วยเหลือค่าครองชีพหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่เคยผ่านมาหรือเงินเยียวยาอะไรต่างๆพวกนี้นะครับถ้าเป็นสิทธิ์เงินสดในอนาคตเนี่ย ผูกพร้อมเพย์เอาไว้เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่ามันรับเงินสดได้อัตโนมัติเลยแล้วเราก็นำไป กดเงินสดออกมาถอนออกมาได้ปกติสบายนะครับ ดีกว่าไปผูกตอนทีหลังอาจจะวุ่นวายและอาจจะล่าช้า อันนี้ก็เคลียร์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ บัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะครับว่าไม่สามารถกดที่ตู้ ATM ได้แล้วถ้าอยากได้เงินสดนะครับตามสิทธิ์ด้วยนะครับจะต้องเป็นสิทธิ์ที่เป็นเงินสดด้วยจะต้องผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนธนาคารไม่มีนะครับบัญชีธนาคารไม่มีสามารถดูเรื่องของบัญชีที่เป็นบัญชีพื้นฐานนะครับเขากำหนดรายละเอียดเอาไว้อยู่ว่าใครสามารถเปิดบัญชีพื้นฐานได้ไม่กำหนดขั้นต่ำนะครับแต่ถ้าเราพอมีก็เปิดเอาไว้ผูกเอาไว้เถิดครับพร้อมเพย์เนี่ยนะครับมันเป็นประโยชน์ได้ในอนาคตและสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐก็อาจจะต้องได้ใช้อีกในระยะยาวนะครับเกี่ยวกับเรื่องของบัตรคนจนรายใหม่เนี่ยนะครับน่าจะได้ใช้กันอีกระยะยาวเพราะฉะนั้นผูกเอาไว้เป็นสิ่งที่ดี ทีนี้นะครับสำหรับในวันที่ 1 เมษายน 2566 มีการเริ่มเปิดสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่รอบใหม่แน่นอนนะครับแต่ว่าจะดำเนินการเปิดใช้สิทธิ์ใหม่ รอบแรกเนี่ยได้เพียงบางกลุ่ม กลุ่มนั้นก็คือกลุ่มที่ยืนยันตัวตนผ่านแล้วย้ำยืนยันตัวตนผ่านแล้วนะครับถ้าสมมติว่าเราไปยืนยันตัวตนในช่วงของต้นเดือนมีนาคมแต่ยังยืนยันตัวตนไม่ผ่านตามห้วงเวลาที่เขากำหนดก็ไม่สามารถเปิดได้จะต้องเป็นคนที่ยืนยันตัวตนผ่านระหว่างวันที่ 1 มีนาคมถึง 26 มีนาคม 2566 จึงจะสามารถเปิดใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่ได้นะครับเริ่มตั้งแต่ 1 เมษายนเป็นต้นไปเลยนะครับแล้วก็วงเงินแต่ละวงเงินได้อะไรบ้างในช่วงของเดือนเมษายนสตาร์ท สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรายใหม่เนี่ยนะครับแอดมินก็มีคลิปที่ทำเอาไว้นะครับคลิปถัดๆลงมาเนี่ยนะครับหาดูได้เลยนะครับอาจารย์อธิบายให้ฟังว่าได้อะไรบ้างวงเงินรวมน่าจะประมาณ 1,745 บาทนะครับอันนี้คือสูงสุดนะครับวงเงินรวมสูงสุดนะครับมีหลายวงเงินที่รวมกัน และ วงเงินอื่นๆจะเพิ่มจะปรับอีกหรือไม่อันนี้นะครับตามที่ได้ยินข้อมูลข่าวสารมาเนี่ยนะครับอยู่ที่รัฐบาลชุดใหม่ที่เขาจะผลักดันเพิ่มเติมขึ้นไปอย่างเช่น บิ๊กตู่นะครับพลเอกประยุทธ์เนี่ยเขาก็จะมีบัตรสวัสดิการพัดเพิ่ม 1,000 บาทพลเอกประวิตรก็จะเพิ่มให้700อันนั้นเป็นสิ่งที่ จะต่อสู้กันในสนามเลือกตั้งก็มารอดูกันว่าเขาสามารถที่จะทำได้หรือไม่ถ้าเกิดว่าเขาชนะเลือกตั้งหรือว่าเป็นพรรคการเมืองอื่นๆก็ต้องมาดูกันว่าเขาจะผลักดันสิทธิบัตรคนจนอย่างไรต่อไปนะครับแน่นอนว่าถ้าเกิดว่ามีพรรคการเมือง หรือว่ารัฐบาลชุดใหม่ขึ้นมาเนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในอนาคตเพราะฉะนั้นนะครับก็เร่งดำเนินการนะครับให้เปิดสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับสำหรับคนที่ยังยืนยันตัวตนไม่ผ่านคนที่ไม่ผ่านก็สามารถที่จะยื่นอุทธรณ์ได้นะครับคนที่ไม่ผ่านคุณสมบัติสามารถยื่นอุทธรณ์ได้อยู่ตอนนี้นะครับก็เร่งดำเนินการนะครับถ้าเกิดว่าท่านคิดว่าตนเองจะได้รับสิทธิ์ ก็รีบยื่นอุทธรณ์เพื่อที่จะเปิดใช้สิทธิ์ บัตรคนจนรายใหม่ให้ได้นะครับรองรับสิทธินโยบายสวัสดิการต่างๆในอนาคตครับสำหรับเนื้อหาข่าวสารนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับแล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนแน่นอนครับสวัสดีครับ